สวัสดีครับวันนี้เราอยู่ในเกม eFootball นะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะมาเล่นชุดใหม่ของทีมชาติญี่ปุ่นนะครับ ก็คือเป็นตัวใหม่ของปีบอลโลก สองพันยี่สิบหก ก็คือตัวนี้นะครับ ตัวนี้ผมจะมาลองใช้ว่ามันจะสวยแค่ไหนนะครับในเกม เดี๋ยวมาดูกันครับ ก็มาในเกมนะครับ ผมจะใส่เป็นตัวเจ้าบ้านนะครับ สีขาวนี่ยังเป็นตัวเก่านะครับ ผมจะใส่เป็นตัวใหม่ไปเลย ฝั่งตรงข้ามเป็นบุรีรัมย์ครับ แล้วก็แน่นอนครับ ทีมของผมต้องเป็นฟูลนักเตะญี่ปุ่นนะครับ ก็ประตูนะครับเป็นไซออนซูซูกิ กองหลังมีทานิคุจิกับโคตะทากาอิ แบ็คขวาเป็นเอนโด แบ็คซ้ายเป็นอิโตะนะครับ กลางรับเป็นทานากะ กลางรุกเป็นนากาตะกับคุโบะ ปีกซ้ายขวาเป็นมิโตมะกับริสุโดอันครับ หน้าเป้าวันนี้เป็นอายาเซะอุเอดะนะครับ มาในแผน สี่หนึ่งสี่หนึ่ง ครับ เน้นปีกแล้วก็กลางรุกนะครับ โค้ชก็เป็นคาเบโลครับ ก็มาดูว่าทีมญี่ปุ่นเราจะเล่นได้ดีแค่ไหนนะครับ ไปดูในเกมกันเลย เกมเริ่มครับ โหชุดใหม่นี่สวยใช้ได้เลย เบอร์หนึ่งของเอเชียตอนนี้ครับ ญี่ปุ่น เจอเมสซี่ เมสซี่หลอก อุ๊ย อุ๊ย นี่ไง สวยครับ มิโตมะสวน มาที่นากาตะ นากาตะ คุโบะไป ไปโดอันครับ โดอัน เอ้ย โดอันแม่งสุด โยนมา อุเอดะ หม่งโล่งๆไม่เหลือ โอ้โห นี่คือกองหน้าตัวความหวังใหม่ของทีมชาติญี่ปุ่นนะครับ อายาเซะอุเอดะ กองหน้าจากเฟเยโนร์ด หม่งลูกนี้ไม่เหลือครับ หนึ่งศูนย์ นำไว มายังไงครับ อุเอดะ โอ้โห มากาเยส สายบิวนะ ทีมเขาสายบิว ไม่เอ้ย เนมา เนมา เฮ้ย เนมาหลอก อุ๊ย สวย ทากาอิ โอ้โห สวยอยู่ โดนอีกแล้ว โดนหลอก ให้เพื่อนตรงกลาง ยิงติด อุ๊ย โอ้โห เคลียร์ได้ว่ะ เฮ้ย เนมา เฮ้ย เอนโดเอาไม่อยู่ครับ เนมา เนมาอย่างป่วน สไลด์ สวย มาที่คารุมิโตมะ มิโตมะให้นากาตะ รุ่นพี่ โอ้โห ช้าชิบหาย เมสซี่ เฮ้ยคามาวิงก้าหลุดโอ้โหทากาอิแม่งสุดว่ะ ทากาอินี่คือฉายาก็คือฟันไดเอเชียนะครับ โคตะทากาอิ ดวนอีกแล้ว ดวนโยนนักตามงโอ้โห ดวนวันนี้ ตัวแบกเลยครับโอ้โหส่งอย่างช้าล้ำแล้ว มาครับ เป้ เป้เล่นกับเมสซี่ เมสซี่ double touch หลอก คามาวิงก้าอุ๊ยไซออนซูซูกิครับโอนาน่าแห่งเจแปน น้องชายโอนาน่าครับคนนี้ อุเอดามง นากาตะ มาที่มิโตมะนากาตะ นากาตะไปเองนากาตะสับ มิโตมะ มิโตมะม้วน มาที่โดอันลงๆยิงเรียบร้อยสองศูนย์ ริสุโดอันครับหนึ่งหนึ่งประตูหนึ่งแอสซิสต์ไปแล้ว สองศูนย์จบแล้วครับครึ่งแรก นำอยู่สองศูนย์ เดี๋ยวมาลุ้นครึ่งหลังกันต่อครับ เอ้ยทีมเขาปรับบุกแล้วว่ะ นากาตะ มาที่อุเอดะ อุเอดะให้ริสุโดอันโดอันหาช่องยิง เซฟได้ มิโตมะ ให้นากาตะอีกแล้ว นากาตะโอ้ยตรงกลางอย่างโล่งโยนไม่เหลือไม่เหลือยิงเอ้ยเอา อะไรของมึงอ่ะ ประตูโล่งๆเสือกยิงติด มิโตมะ คุโบะ มาที่นากาตะแล้วครับ ไว้ได้แล้วไว้ได้แล้วโอ้ยโอ้โห สองรอบมึงไม่ไม่เข้าอีกเหรอ อย่าให้มีครั้งที่สามนะเฮ้ยลูกนี้ ไว้ได้ยิงเรียบร้อยครับไม่มีครั้งที่สามครับ ว่าเป็นกองหน้าควรจะยิงให้ได้ดีกว่านี้นะครับ ครึ่งหลังฟุรุฮาชิมาครับ โยนเรียบร้อยไม่เหลือหรอกโล่งๆอย่างเงี้ย นักเตะญี่ปุ่นเกมนี้เก่งอยู่แล้วครับเพราะเขาเป็นลูกรักของประเทศเขาครับ ฟุรุฮาชิ อาซาโนะครับมีอาซาโนะด้วย วิเมสซี่ เมสซี่คือเมสซี่ดี สวยเลย ม้วนม้วนสวย โอ้โห เอาสวยอยู่ อาซาโนะ อาซาโนะเห็นเพื่อนควายยิงฉลับ สี่ศูนย์ ฟูรุฮาชิครับ super sub ลูกนี้เอ้ยไม่ใช่สี่ศูนย์ครับห้าศูนย์ยิงจนลืม เกมขาดแล้วครับ บุรีรัมย์ เวดาโร่ ซาออนซูซูกิเปิด ฟุรุฮาชิมง ฟุรุฮาชิหลุด โอ้ล้ำหน้าไม่เป่าพรุ่งนี้เลยวะ ฟุรุฮาชิให้จุนยะอิโตะครับ หัวทองมาเลย ปุ๊บหลอก โยน โอ้โห เข้ามือ เข้ามือจิโจ้ดานารุมาครับ เอ้ย กักโปอ่ะ นากามุระ มาที่อาซาโนะครับ อาซาโนะโยน โอ้โล่งๆ ไม่เหลือครับ ถ้าเป็นอุเอดะว่าไม่เข้า หกศูนย์ไปแล้วครับ จะถึงสกอร์ยอดฮิตไหมครับ เอ็มบัปเป้เนี่ย สไลด์ทากาอิ ฟันไดแห่งยุฟันไดแห่งเอเชียครับ อิโตะ เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห ยิงแป๊ก ยิง เอาเซฟ เฮ้ย เอาล้ำไปแล้ว โห มันยืนทำหายตรงนั้นวะ หมดเวลาแล้วครับ หกศูนย์ หกศูนย์ก็หกศูนย์ แล้วจบเกมครับ ทีมชาติญี่ปุ่น ฟูญี่ปุ่นชนะไป หก ประตูต่อศูนย์ ก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ